อาทิตย์ของโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยนี้นะครับ ก็ จะนำขบวนซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะผ่านมานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยป้ายของ งานกีฬา
ขอเสียงปรบมือนะคะสำหรับ พี่น้องประชาชนนะคะชาวอำเภอ
ขาวสง่า
13
แรกนะครับ งานรื่นเริงฤดูหนาวและของดีนครลำปาง ปางของเรานั้นได้ ดำเนินการจัดอย่างยิ่งใหญ่โอฬารตการ
เคยผ่านใช่ไหมคะเดี๋ยวหมดงานนี้ต้องแวะเที่ยวกันสักหน่อยใช่
ต้องไปแวะเที่ยวแน่นอน
ใช่เขาบอกว่าช่วงโดยมีฟ้อนดาบนะคะ
ซึ่ง ฟ้อนดาบด้วยก็เป็นธรรมเนียมประเพณี
มีกระบองด้วยกระบี่กระบองนะคะ
เขาบอกว่าย้อนหลังเจ้าของฟาร์มสันหลบจอย ม้าจำนวน2ตัวได้รับการสนับสนุนจากนายณรงค์ชัยวงศ์ล้วนผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลห้างฉัตร
เห็นเลยนะคะ
ไปเขื่อนกิ่วลม
โอ้โห
ไปบ้านเสานะ
ใช่
โอ้เยอะต่อเยอะแยะกันเลยทีเดียว
จะให้พูดได้เยอะนะ
ซึ่งอำเภอเมืองลำปางของเรานั้นก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่มากประกอบไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
11 ตำบล104
ของดีนครลำปางณบัดนี้ครับ
ปี 2557 ในวันนี้ นักกีฬารวมแล้วถึง 50 กว่าคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของ
ค่ะและในวันที่ 5 เราจะมีพิธีกีฬา ชิงชนะเลิศนะคะอย่างแล้วก็รวมถึงทุกภาคส่วนนะคะที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์กีฬาและงานรื่นเริงฤดูหนาวและของดีนคร
กิจกรรมดำเนินงานด้าน CSR งานมงคลสำคัญ
ตอนนี้เป็นในระดับอะไรครับน้องตาล เขาเรียกว่าเป็นคำจำกัดความของงาน
แก่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาในระดับพื้นที่ สำนักชลประทานที่ 2 ต้องกำกับดูแลโครงการในเขตจำนวน 9
แกจะอยู่
พลังงาน อาทิตย์นั้น ค่ะนะคะ ค่ะ
อยู่ในขณะนี้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะเป็นรถ NGV นะคะเราใช้ NGV เป็น ค่ะนะคะ ค่ะตอนนี้ท่านพลังงานจังหวัดลำปางนะคะ
ไปไหนเราไม่เคยได้เจอ